ครับช่วงนี้ฝนเริ่มตกในหลายพื้นที่แล้วและโรคที่มากับฝนก็คือโรคอะไรคุณสมรี
ค่ะ ไข้เลือดออกค่ะ
ไข้เลือดออกมาประจำเลยนะครับและตอนนี้แค่เริ่มต้นฤดูฝนเท่านั้นนะครับไข้เลือดออกระบาดหนักทั่วประเทศนะครับมีผู้ป่วยแล้วกว่า 1.5 หมื่นรายถือว่าเพิ่มขึ้น 5.4 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนครับ นายแพทย์ธเรศ กรัตนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าขณะนี้ประเทศไทยพบรายงานผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้น ข้อมูลจากรายงานในปี 2566 ตั้งแต่ต้นปีนะครับพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสม 15,399 ราย ซึ่งมากกว่าปี 2565 ที่พบผู้ป่วยเพียง 2,942 ราย มากกว่าถึง 5.4 เท่านะครับ อีกทั้งยังพบผู้เสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกและกว่า 13 ราย สำหรับพื้นที่ระบาด 5 จังหวัดที่พบผู้ป่วยสูงสุดนะครับก็คือจังหวัดน่าน ตราด ชุมพร จันทบุรี และตาก กรมควบคุมโรคนะครับจึงเปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ขึ้นและดำเนินการไปพร้อมกับหน่วยงานในเครือข่ายในพื้นที่นะครับ เพื่อระดมสรรพกำลังและทรัพยากรจากส่วนอื่นๆเข้ามาจัดการป้องกันควบคุมโรคให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุดครับ
ด้านนายแพทย์รัฐพงศ์บุรีวงศ์นะคะผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกล่าวเพิ่มเติมว่าการเปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกของประเทศไทยให้ไม่เกินค่ามัธยฐานย้อนหลัง 5 ปีภายในเดือนมิถุนายนและตลอดช่วงฤดูฝนนะคะและลดอัตราการป่วยตายไม่เกินร้อยละ 0.10 ในปี 2566 โดยใช้กลยุทธ์การติดตามกำกับและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลูกน้ำยุงลายในทุกจังหวัดของประเทศไทยสอบสวนแหล่งแพร่โรคและควบคุมโรคในจังหวัดที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกประชาสัมพันธ์เรื่องโรคไข้เลือดออกด้วยสื่อที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายโดยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่สายด่วน 1422 ค่ะ